สวัสดีครับ จากสวนป่าเนตรอนงค์นะครับ ตอนนี้กำลังเผาถ่าน ด้วยเตารุ่น Ss-05 นะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ดูข้างล่างนะครับ นี่เตาคายแก๊สออกมาแล้วนะครับ ฟืนก็หมดพอดี แต่เตาก็ติดพอดีนะครับไฟสวยงามมากนะครับ การเผา ถ่านครั้งนี้นะครับ ได้ประโยชน์สองเด้งนะครับ ก็ได้ถ่านนะครับ เด้งที่หนึ่งแล้วก็เด้งที่สองนะครับ มาดูตรงนี้ อันนี้นะครับ ข้อควายนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันมืดนะครับ ไม่มีไฟนี่ควายนะครับนี่ นี่ควายนะครับ ก็มาอยู่ใกล้กับ ถังเตา เผาถ่านนะครับ เพื่อที่จะไล่แมลงนะครับ ที่มารบกวนวัวควายนะครับ นี่ได้ประโยชน์สองต่อนะครับ ถือว่าถังนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้ถังทำงาน ของเขาไปเองนะครับ เราก็รอเก็บถ่านนะครับ สวยงามครับ สวยงาม ขอบคุณที่ติดตามครับ